รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ความยับยั้งชั่งใจจะเป็นภูมิคุ้มกันสำหรับการทำกรรมชั่วทั้งปวง ท่านสาธุชนพุทธบริษัททุกท่าน ในรายการอยู่เย็นเป็นสุขของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ในหัวข้อวันนี้ ที่ชื่อว่า ความยับยั้งชั่งใจ ความยับยั้งชั่งใจแยกเป็นสองคำ ยับยั้งคือห้าม การชั่งใจคือการวัดใจหรือการประเมินตัวเองในสถานการณ์นั้นๆในเรื่องนั้นๆหรือเป็นการชั่งน้ำหนักระหว่างบวกลบระหว่างความดีความชั่วระหว่างขาวดำในสิ่งที่เป็นทางตรงกันข้าม คือการชั่งใจความยับยั้งชั่งใจ ได้ยินคำนี้ทุกคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะไม่ใช่เป็นพุทธพจน์หรือเป็นคำอะไร คำนี้เป็นคำที่ มีความหมายและก็เป็นคำที่มีอิทธิพลต่อผู้คนเป็นอย่างมาก ก่อนหน้านั้นเราเคยได้ยินแต่คำที่บอกว่าการห้ามใจ การ การปฏิเสธหรือการที่ หักใจเราอาจจะเคยได้ยินคำพูดเหล่านี้ แต่การยับยั้งชั่งใจเนี่ยอาตมาเคยได้ยินคำหนึ่งที่เขาบอกว่า ความยับยั้งชั่งใจจะเป็นภูมิคุ้มกันสำหรับการทำกรรมชั่วทั้งปวง ฟังแล้วรู้สึกว่าคำนี้เป็นคำที่ไม่ยาวเลยมาก แต่เป็นคำที่มีความหมายมีอิทธิพลและมีคุณค่าต่อคนเป็นอย่างมากเมื่อได้ยินคำนี้ โดยปกติธรรมดาทั่วๆไป มนุษย์และสัตว์ทั่วๆเราก็จะเห็นในเรื่องของปกติคือ การกิน การนอน การสืบพันธุ์ หรือที่เราบอกว่าเป็น ของธรรมดาของมนุษย์และสัตว์ในเรื่องของพฤติกรรมเหล่านี้ คนฉลาดก็จะเอาเปรียบคนที่โง่กว่า คนที่แข็งแรงกว่า ก็จะเอาเปรียบคนที่อ่อนแอกว่า คนที่มีอำนาจมากกว่าก็จะไปเอาเปรียบคนที่ด้อยอำนาจกว่า คนที่มีทรัพยากรมากกว่าก็จะไปรังแกคนที่มีทรัพยากรที่น้อยกว่า นั่นก็เป็นในเรื่องของสิ่งทั่วๆไปที่เราเห็นในปรากฏการณ์ในเรื่องของความเหลื่อมล้ำในเรื่องของความแตกต่างระหว่างสถานะทางสังคม ความยับยั้งชั่งใจนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นมากับสังคมมนุษย์ที่เราจะเรียกว่า มนุษยธรรมมนุษยธรรม ก็ได้เพราะมันเป็นคุณธรรมขั้นพื้นฐานของมนุษย์ที่ทุกคนจะต้องมีในสิ่งเหล่านี้เพื่อความสงบสุขของชาวโลกของเรา ถ้ามนุษย์ทุกคนไม่มีเรื่องความยับยั้งชั่งใจปัญหาของสังคมจะต้องเกิดขึ้นเช่นการละเมิดชีวิตกันและกัน การละเมิดทรัพย์สินของกันและกัน การละเมิดคู่ครองของกันและกัน การละเมิดในสิ่งที่เป็นคำพูดหรือสิ่งที่เป็น อารมณ์ต่อกันและกันหรือการละเมิดในสิ่งที่เป็นความรู้สึกทางอารมณ์ต่อกันและกัน สิ่งเหล่านี้ก็จะก่อให้เกิดปัญหาขึ้นในสังคมนั้นๆ การยับยั้งชั่งใจจึงเป็นเรื่องที่มนุษย์ทุกคนจะต้องพึงมีในเรื่องของการสร้างสิ่งที่เป็นคุณประโยชน์ให้กับสังคมนั้นๆหรือบางสิ่งบางอย่างเราอาจจะเห็นเช่นคนบางคนเป็นคนดีตลอดมาเป็นคนดีจริงๆสำหรับสังคมสำหรับครอบครัว แต่เมื่อไม่วันใดวันหนึ่งเขาได้ประมาทเลินเล่อหรือขาดความยับยั้งชั่งใจ ไปก่อการในสิ่งที่เป็นผลกระทบเป็นการละเมิดต่อสังคมเป็นการละเมิดต่อชีวิตของผู้อื่นนั้นก็ทำให้เราพบว่า ในอดีตเขาก็ดีแสนดีมาก แต่ทำไมเขามาทำสิ่งที่ผิดกฎหมาย มาทำในสิ่งที่ละเมิดถึงเพียงนี้เชียวหรือ ทำไมเขาดีขนาดนั้น ทำไมต้องมามีการเบียดเบียนคนอื่นขนาดนี้เชียวหรือ นี่คือสิ่งที่เราเห็นในปรากฏการณ์ของสังคมที่เราพบว่าการที่คนคนหนึ่งไม่มีความยับยั้งชั่งใจ ไม่มีสติ ไม่มีสัมปชัญญะ หรือไม่มีการข่มอารมณ์ ข่มความรู้สึก ไม่มีการข่มตัวเองในสัญชาตญาณดิบของเรานั้น ถ้าเราไม่มีสิ่งเหล่านี้ การที่เราจะไปประพฤติผิด การที่เราจะไปละเมิดในชีวิตและทรัพย์สินของผู้อื่นนั้น ย่อมเกิดมีอย่างแน่นอน ฉะนั้นในสิ่งที่เป็นมนุษย์เรา การยับยั้งชั่งใจจึงเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ทุกคนนั้นต้องมีการฝึกฝนตัวเราเอง เพื่อให้การยับยั้งชั่งใจเหล่านั้นไม่ ไม่ ไม่เกิดให้ก่อหรือก่อให้เกิดสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นโทษกับผู้อื่น การยับยั้งชั่งใจนั้นจะนำไปสู่ในเรื่องของการที่มนุษย์ทุกคนจะพึงสังวรตัวเอง จะพึงดูแลตัวเอง หากห้ามใจตัวเราเอง ไม่ให้ไปก่อในสิ่งที่ไม่ดีงามหรือผลกระทบที่เกิดขึ้นกับคนในสังคม ในทางพระพุทธศาสนาเราพบว่า ความยับยั้งชั่งใจเรามีคุณธรรมหรือมีธรรมะข้อหนึ่งที่เราเรียกว่าธรรมมีอุปการะมากสองประการด้วยกัน นั่นคือ สติและสัมปชัญญะ สติแปลตามศัพท์แปลว่าความ ระลึกได้ ความนึกได้ สิ่งที่เราระลึกได้ ระลึกได้ นึกได้ ตระหนักได้เหล่านี้เราเรียกว่าสติ เช่นว่า สติบางสิ่งบางอย่างเราเห็นว่าการที่เราได้ดำเนินการ การที่เราได้กระทำหรือการที่เราได้ทำไปแล้วก่อให้เกิดผลเสียหายมากแก่ ความที่มันเป็นประโยชน์มากกว่าสิ่งที่ดีงามเราสามารถควบคุมตัวเราได้สามารถระลึกสิ่งเหล่านี้ได้นั่นคือคำว่าสติ สติจึงเป็นสิ่งที่ควบคุมการกระทำเป็นสิ่งที่ควบคุมในสิ่งที่เป็นพฤติกรรมของมนุษย์ไม่ให้ไปทำในสิ่งที่ชั่วไม่ให้ไปทำในสิ่งที่ชั่วร้ายไม่ให้ไปทำในสิ่งที่เป็นการเบียดเบียนไม่ให้ไปทำในสิ่งที่เป็นการละเมิดชีวิตของกันและกัน สติจึงเป็นตัวสกัดกั้นสติจึงเป็นตัวสิ่งที่ควบคุมให้เราระลึกนึกถึงแต่สิ่งที่จะพึงเกิดขึ้นว่าถ้าเมื่อเราเมื่อใดเราได้กระทำหรือปฏิบัติการไปแล้วสิ่งเหล่านั้นมีผลเสียหายทั้งตัวเราและก็บุคคลอื่นสิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งไม่ดีฉะนั้นการมีสติคือการยับยั้งชั่งใจ อีกสิ่งหนึ่งคุณธรรมที่ชื่อว่าสัมปชัญญะ สัมปชัญญะหมายถึงในเรื่องของการรู้ตัว การรู้สึกตื่นในสิ่งที่เราจะกระทำนั้นๆ หมายถึงว่าในสิ่งใดก็ตามที่เราจะกระทำเรามีความรู้สึกตัว มีความตื่นในสิ่งที่เราจะกระทำนั้นๆว่าสิ่งที่เราทำไปแล้วจะก่อให้เกิดความเสียหาย จะก่อให้เกิดผลกระทบต่อตัวเราต่อสังคมมากเพียงใด เมื่อเราได้มีความตื่น มีความตระหนักรู้ในส่วนส่วนนี้ ย่อมทำให้เรานั้นไม่กระทำกรรมที่ชั่วร้าย ไม่กระทำกรรมที่เป็นโทษ ไม่กระทำการที่จะเป็นผลกระทบต่อสังคม ฉะนั้นธรรมมีอุปการะมากคือสติและสัมปชัญญะจึงนำไปสู่ในเรื่องของการยับยั้งชั่งใจสำหรับคนในสังคม มีคำหนึ่งที่บอกว่า ผิดเพียงครั้งตอกย้ำจนตาย เราจะพบว่าคนบางคนหรือ สิ่งบางสิ่งบางอย่างที่เรานั้นเราได้ระมัดระวังหรือได้สงวนตัวเราเองหรือได้หลีกหนีห่างจากสิ่งเหล่านั้นเพื่อที่จะดูแลตัวเราเองดีเพียงใด แต่บางสิ่งบางอย่างอารมณ์ของคนหรือที่บอกว่าชั่ววูบย่อมมีย่อมบังเกิดขึ้น การตัดสินใจบางครั้งการละเมิดบางสิ่งบางอย่างแค่ครั้งเดียวเท่านั้น สิ่งที่เราสร้างเอาไว้สิ่งที่เราก่อเอาไว้สิ่งที่เราประคับประคองเอาไว้สิ่งเหล่านั้นย่อมหายไปสิ่งเหล่านั้นย่อมหมดไป ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่าเรานั้นขาดความยับยั้งชั่งใจ ขาดความอดทนขาดการรอคอย ในสังคมที่บอกว่าสังคมปัจจุบันที่เราเห็นสังคมอ่อนแอหรือผู้คนอ่อนแอ ปรากฏการณ์เหล่านี้ปัญหาอย่างหนึ่งอาจจะเกิดจากการที่เรามีวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีที่ทันสมัยก่อให้เกิดความสะดวกสบาย เมื่อมนุษย์เรามีความสะดวกสบายมีความ ตอบสนองความต้องการของเราได้ทุกอย่าง ความอดทนและรอคอยจึงน้อยที่เกิดในสังคมนั้นๆทำให้มนุษย์มีความรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างเมื่อไม่ได้ดั่งใจก็ทำให้ตัวเรานั้นมีความรู้สึกเป็นทุกข์มีความรู้สึกไม่เป็นสุข ฉะนั้นการยับยั้งชั่งใจนั้นจึงต้องอยู่ที่การอดทนและรอคอย เมื่อเรามีการฝึกฝนการอดทนและรอคอยย่อมทำให้เรานั้น มีความยับยั้งชั่งใจย่อมทำให้เรานั้นมีการดำเนินชีวิตไปในสิ่งที่ดีงามมีการดำเนินชีวิตไปในสิ่งที่รอได้ทนได้แล้วเมื่อเราสามารถที่จะรอได้ทนได้สิ่งเหล่านั้นก็จะนำไปสู่ในเรื่องของการยับยั้งชั่งใจ คำพูดประโยคหนึ่งที่บอกว่า ทันโตเศโธ มานุเสสุ มนุษย์ที่ฝึกฝนดีแล้วจะสูงสุดหรือจะประเสริฐสุดในหมู่มนุษย์ทั้งหลาย คนที่ฝึกตนดีแล้วพัฒนาตนดีแล้วจะประเสริฐสุดในหมู่มนุษย์ทั้งหลาย หมายความว่า ในการมีความยับยั้งชั่งใจ การที่เรานั้นฝึกฝนอบรมตัวเราเองมีการอดทนรอคอยได้สิ่งเหล่านี้จะนำไปสู่ในเรื่องของการ ประเสริฐในเรื่องของความเป็นคนเลิศในเรื่องของสิ่งที่ดีงามในสังคมมนุษย์ แต่ถ้ามนุษย์เราไม่มีสิ่งที่เราเรียกว่าการฝึกฝนการพัฒนาการอดทนและรอคอยแล้ว ความยับยั้งชั่งใจย่อมไม่เกิดขึ้นความยับยั้งชั่งใจการอดทนรอคอยน้อยลงแล้วปัญหาของเราปัญหาที่เราจะไปละเมิดไปเบียดเบียนสังคมย่อมมีมากขึ้นฉะนั้นการยับยั้งชั่งใจจึงเป็นอีกวิถีหนึ่งสำหรับการห้าม มนุษย์หรือห้ามเราในการที่จะห่างจากความชั่วห้ามเราไม่ให้อยู่ใกล้ความชั่วห้ามเรานั้นปราศจากไปจากความชั่วห้ามเรานั้นไม่ให้ปฏิบัติในสิ่งที่ชั่วร้ายหรือในสิ่งที่ละเมิดชีวิตของกันและกันทรัพย์สินของกันและกันในโลกนี้ การยับยั้งชั่งใจในทางพระพุทธศาสนาเราอาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าศีลละธรรม ศีลคือสิ่งที่ห้าม สิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติหรือสิ่งที่ไม่ควรที่จะกระทำนั่นคือศีลอย่างเช่นศีลห้า เรานับถือเรารับศีลห้าปาณาติปาตาห้ามฆ่าสัตว์อทินนาทานาห้ามลักทรัพย์ละเมิดข้าวของคนอื่น กาเมสุมิจฉาจาราคู่ครองคนอื่นมุสาวาทาคำพูดโกหกเพ้อเจ้อเบียดเบียนคำหยาบสุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาสิ่งมึนเมาของที่ทำให้เรานั้นขาดสติสัมปชัญญะสิ่งเหล่านี้คือศีล ถ้าเรามีศีลนั่นคือความยับยั้งชั่งใจของเราจะมีขึ้นแล้วความยับยั้งชั่งใจเหล่านี้ ก็จะนำไปสู่ในเรื่องของสิ่งที่ดีงามจะพึงเกิดขึ้นแก่เราในอนาคต หรือคำว่าศีลอีกอย่างหนึ่งอีกประการหนึ่งหมายถึงความเป็นปกติความเป็นประจำหรือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาประจำประจำสม่ำเสมอเราเรียกว่าศีลเช่นเรามีความอดทนเสมอ เรามีความรอคอยได้ร้อนขนาดไหนอดทนได้ ต่อให้สภาพอากาศเป็นอย่างไรรุนแรงเพียงใดเราอดทนได้เรียนรู้ได้ปรับตัวได้แล้วก็สามารถที่จะอยู่กับมันได้นั่นคือสิ่งที่เราเรียกว่าคนอดทน เรามีความยับยั้งชั่งใจแล้วศีลก็คือสิ่งที่เป็นปกติที่เราได้เรียนรู้กับสิ่งเหล่านั้นที่เราได้อยู่กับสิ่งเหล่านั้นที่เราเข้ากับสิ่งเหล่านั้นได้นั่นคือศีล ศีลจึงเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้มนุษย์เรานั้นรู้ว่าความเป็นปกติของมนุษย์เราถ้าเรามีศีลนั่นคือมีความยับยั้งชั่งใจถ้าเรามีสิ่งที่เป็นปกติเราทำอยู่เรื่อยๆทำจนเป็นอุปนิสัยทำจนเป็นปกติของชีวิตเราเมื่อยามใดที่เจอปัญหาเมื่อยามใดที่เจอสิ่งที่เป็นกิเลสมากระทบมาเป็นสิ่งที่เราเรียกว่ามาสร้างแรงสิ่งที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่เราได้นั้นในวันข้างหน้าสิ่งที่เราได้ปฏิบัติสิ่งที่เราได้ทำเป็นประจำที่เรียกว่าศีลจะเป็นสิ่งที่ชื่อว่าความยับยั้งชั่งใจที่จะทำให้เรานั้นไม่ก่อให้เกิดความเสียหายไม่ก่อให้เกิดความชั่วร้ายไม่ก่อให้เกิดในสิ่งที่ เป็นในเรื่องของการละเมิดในสิ่งที่คนอื่นเขาครอบครอง ฉะนั้นความว่าความยับยั้งชั่งใจในหลักการของศาสนาเราก็จะมองถึงเรื่องศีลธรรมศีลคือข้อห้ามธรรมะคือข้อปฏิบัติที่เราจะพึงปฏิบัติในสิ่งที่ดีต่อกันและกัน ในสังคมมนุษย์ถ้าเรามีสิ่งที่ดีงามมีการฝึกฝนมีการพัฒนาตัวเราเองอย่างสม่ำเสมอเราเรียกว่าคนมีศีล วิชาจรณะสัมปันโน โสเสโถเทวมนุเส มนุษย์ที่มีความฝึกฝนพัฒนาตัวเราเองมีความสมบูรณ์ด้วยวิชาความรู้และความประพฤติที่ดีงาม จะเป็นผู้ประเสริฐในหมู่มนุษย์เทพเทวาทั้งหลายนั่นคือสิ่งที่ดีงามที่เกิดขึ้นจากการยับยั้งชั่งใจเกิดขึ้นจากการเรียนรู้เกิดขึ้นจากการปรับตัวเกิดขึ้นจากการที่เราได้ฝึกฝนอยู่เป็นประจำการที่เราฝึกฝนในเรื่องของการยับยั้งชั่งใจอยู่อย่างสม่ำเสมอหรือที่เราเรียกว่าศีลนั้น วันข้างหน้าสิ่งเหล่านี้จะเป็นภูมิคุ้มกันให้กับชีวิตของเราจะเป็นภูมิคุ้มกันให้กับตัวเราจะเป็นภูมิคุ้มกันให้กับครอบครัวของเราจะเป็นภูมิคุ้มกันให้กับองค์กรที่เราทำงานจะเป็นภูมิคุ้มกันให้กับสังคมไทยของเราจะเป็นภูมิคุ้มกันให้กับสังคมโลกนี้ได้นำไปสู่ในเรื่องของความอยู่เย็นเป็นสุขได้นำไปสู่ในเรื่องของความสงบสุขได้นำไปสู่ในเรื่องของความสวัสดีของคนทุกคนในสังคมนั้นๆความยับยั้งชั่งใจนั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญประการหนึ่งที่สังคมทุกสังคมนั้นควรตระหนักควรระลึกหรือควรมีความรู้สึกที่จะต้องตื่นในเรื่องของความยับยั้งชั่งใจเพราะความยับยั้งชั่งใจ เป็นสิ่งที่จะนำไปสู่ในเรื่องของสวัสดิภาพของมนุษยชาติในวันข้างหน้าตลอดกาลและตลอดไป ขออำนวยพร
มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยเป็นมหาวิทยาลัยพุทธศาสนา ที่มีพันธกิจในการผลิตบัณฑิต การวิจัย และบริการวิชาการ พร้อมกับทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ดังนั้นโครงการสาธุโขบรรพชา การบวชนั้นแลดี จึงเป็นโครงการที่ ให้บริการวิชาการกับสังคมพร้อมกับทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม โครงการนี้ เป็นโครงการที่มหาวิทยาลัย ได้รับ พระเมตตา จากเจ้าพระคุณสมเด็จพระวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก พระองค์ผู้เป็นนายกสภามหาวิทยาลัย เมื่อมหาวิทยาลัย ได้ไปกราบทูล ในโครงการนี้ พระองค์ ทรงชื่นชม และก็ ให้ ความอุปถัมภ์ในโครงการนี้ โดยเฉพาะ ว่าเป็นโครงการอยู่ในพระอุปถัมภ์ของพระองค์ และให้ใช้วราชบพิตร ในการบรรพชา พร้อมพระองค์ทรงเสด็จลงมาเป็นพระอุปัชฌาย์เองด้วย
คือแผ่นดินยาอาศัยของพระภิกษุสามเณรต้องจับก็ เป็น
ดังนั้น จึงถือว่าเป็นพระเมตตาคุณอย่างยิ่ง ดังนั้นโครงการสาธุโขบรรพชา จึงเกิดขึ้น ด้วยการร่วมแรงร่วมใจกัน ของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ที่จะทำให้พันธกิจของมหาวิทยาลัยนั้นดำเนินการไปได้ด้วยดี จึงได้ประกาศรับสมัคร นักเรียน ที่มีคุณสมบัติตามที่มหาวิทยาลัยประกาศ เพื่อจะได้มาซักซ้อมทำความเข้าใจ ตลอดถึงคำขัน นาคที่จะบรรพชาเป็นสามเณร ดังนั้นโครงการนี้ เราบวชในเดือนธันวาคม ก็เป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้ ถวายพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ซึ่งเป็นที่เคารพรักของปวงชนชาวไทยในสิ่งที่สามเณรทั้งหลาย ได้เข้ามาบวช ในโครงการนี้แล้ว ทางมหาวิทยาลัย ก็จะได้จัด เรื่องการอบรมคุณธรรมจริยธรรม และพื้นฐานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของคนไทย ดังนั้น จึงเชื่อมั่นเป็นแน่แท้ว่าการที่บุตรหลาน ได้เสียสละ เวลาในช่วงปิดเทอม เข้ามาศึกษาวัฒนธรรมประเพณี ได้เข้ามาบวชแล้ว ย่อมจะเกิดผล กับบุตรหลานของท่านเป็นแน่แท้ จึงขอเจริญพร และก็อนุโมทนาสาธุ กับทุกๆท่าน ที่ได้ร่วมโครงการ
ศีลจึงเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้มนุษย์เรานั้นรู้ว่าความเป็นปกติของมนุษย์เรา ถ้าเรามีศีลนั่นคือมีความยับยั้งชั่งใจ ถ้าเรามีสิ่งที่เป็นปกติ เราทำอยู่เรื่อยๆ ทำจนเป็นอุปนิสัย ทำจนเป็นปกติของชีวิตเรา เมื่อยามใดที่เจอปัญหา เมื่อยามใดที่เจอสิ่งที่เป็นกิเลสมากระทบมาเป็นสิ่งที่เราเรียกว่ามาสร้างแรงสิ่งที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่เราได้นั้น ในวันข้างหน้าสิ่งที่เราได้ปฏิบัติ สิ่งที่เราได้ทำเป็นประจำที่เรียกว่าศีล จะเป็นสิ่งที่ชื่อว่าความยับยั้งชั่งใจ ที่จะทำให้เรานั้นไม่ก่อให้เกิดความเสียหาย ไม่ก่อให้เกิดความชั่วร้าย ไม่ก่อให้เกิดในสิ่งที่ เป็นในเรื่องของการละเมิดในสิ่งที่คนอื่นเขาครอบครอง ฉะนั้นความว่าความยับยั้งชั่งใจในหลักการของศาสนาเราก็จะมองถึงเรื่องศีลธรรม ศีลคือข้อห้าม ธรรมะคือข้อปฏิบัติที่เราจะพึงปฏิบัติในสิ่งที่ดีต่อกันและกัน ในสังคมมนุษย์ถ้าเรามีสิ่งที่ดีงาม มีการฝึกฝน มีการพัฒนาตัวเราเองอย่างสม่ำเสมอ เราเรียกว่าคนมีศีล วิชาจรณะสัมปันโน โสเสโถ เทวมนุเส มนุษย์ที่มีความฝึกฝนพัฒนาตัวเราเอง มีความสมบูรณ์ด้วยวิชาความรู้และความประพฤติที่ดีงาม จะเป็นผู้ประเสริฐในหมู่มนุษย์เทพเทวาทั้งหลาย นั่นคือสิ่งที่ดีงามที่เกิดขึ้นจากการยับยั้ง